สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
คุณน้องอะไรครับ
บาสครับ
คุณน้องบาสน้องบาสขายตรงนี้มากี่ปีแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดอยู่ที่เนี่ยประมาณ40กว่าปีครับแต่มีตั้งแต่อากงเนี่ย80ปีครับ
80 ปีเป็นกระเพาะปลาเดียวเนี่ยนะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
อยู่ตรงนี้เลย
ตั้งแต่อากงนี่จะหาบขายอยู่แถวตั้งโตกังครับเขาจะเรียกกระเพาะปลาตั้งโตกัง
อ๋อคน ง่ายๆคนเยาวราชเก่าคนสำเพ็งเก่าอะไรประมาณนี้นะ
ครับ ใช่ครับผม
โอ้โหคนโบราณโบราณคนจีนเนาะ
ครับ
ก็ต้องสูตรก็ต้องเข้มข้นขายวันกี่หม้อ
วันหนึ่งเหรอครับมันแล้วแต่ลูกค้าสั่งครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเราเตรียมของนานเตรียมของมันยุ่งยากครับต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง
ในหม้อหนึ่งมีอะไรบ้าง
ในหม้อนี่จะมีกระเพาะเลือดเป็ดนะครับแล้วก็
เลือดเป็ดเราใช้เลือดเป็ดเหรอ
ใช้เลือดเป็ดครับ
แล้วส่วนมากใช้เลือดอะไรกันเลือดหมู
เออ เลือดหมูต้มมันจะเละพี่มันจะแตกหมดเลย
อ๋อ อ่าฮะ
ครับเลือดไก่ก็จะแข็งๆหน่อยผมก็ไปสั่งเลือดเป็ดมาแล้วก็มีเนื้อไก่
อ่าฮะ เนื้อไก่ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา เครื่องในขาไก่
แล้วตัวกระเพาะปลานี่กระเพาะปลาแท้ไหม
ครับ กระเพาะปลาแท้ครับ
แท้เลยเหรอ
ครับผมแท้แน่นอนครับ
โอ้โห
ครับ
แท้นี่ราคาก็สูงนะ
สูงครับเราต้องสั่งจากโรงงานโรงงานนี่นำจากพม่ามาครับพี่
พม่าอ๋อพม่าทะเลเขาเยอะนี่ทะเลเขากว้างกว่า
ครับครับผม ใช่ของไทยไม่มีแล้ว
ประเทศไทยไม่มีแล้วหมดแล้ว
ครับผม ใช่ใช่ครับผมครับ
แล้วขายชามเท่าไหร่
ธรรมดา60พิเศษ70ครับ
แล้วใส่ถุงอ่ะ
เหมือนกันครับ60 70ครับ
60 70ขายกี่วันต่อสัปดาห์
ขายทุกวันไม่มีหยุดครับ
ไม่มีหยุดเลย
ครับผม
วันอะไรก็ไม่หยุด
ไม่หยุดครับ
ขายกี่โมงถึงกี่โมง
7 โมงเช้าถึงประมาณเที่ยงก็หมดแล้วครับ
โอ้เที่ยงหมดแล้ว
ครับผม
วันกี่หม้อนะ
ก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งบางวันก็ห้าหม้อหม้ออะไรเงี้ยครับพี่
เที่ยงเลิกเลย
ถ้าลูกค้า ใช่ครับผม
โอ้โหไม่ธรรมดาคุณผู้ชมให้น้องบาสฝากร้านเลย
ครับผม
นะครับน้องบาสฝากร้านเลยครับ
ครับร้านกระเพาะปลามิตรโภชนานะครับก็ขอเชิญชวนลูกค้าถ้าเกิดดูรายการแล้วก็สนใจมาทานก็มาทานได้ที่ แถวศาลเจ้าพ่อเสือนะครับจะอยู่หน้าปากซอยมหานพ3เปิดทุกวันครับ7 โมงเช้าถึงบ่าย 2ครับผม
แต่วันนี้ขออนุญาตชิมทุกชามนะน้องบาสนะ
ครับ นะเชิญนั่งได้เลยครับเดี๋ยวผมเสิร์ฟให้พี่
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับน้องบาสจัดมาให้1ชามนะชามนี้น่าจะอยู่ประมาณ70 บาทนะครับมีครบเลยนะครับคุณผู้ชมน่าทานมากครับคุณผู้ชมครับ รายการเราบอกเลยว่าไม่เคยถ่ายกระเพาะปลาเลยครั้งแรกนะครับรายการเราถ่ายนะครับที่สำคัญคือกระเพาะปลาเนี่ยน้องบาสบอกว่า อายุตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณตานะ ประมาณ80 ปีนะมาอยู่ในรุ่นน้องบาสประมาณ40 ปีเป็นรุ่น generation ที่2จากคุณพ่อแล้วมาน้องบาสก็เป็น generation ที่3นะครับก็ประมาณ40 ปีแต่ก่อนอยู่แถวนู้นแถวสำเพ็งแถวอะไรต่ออะไรนะฮะดูน่าทานมากเลยเดี๋ยวลองมาชิมกันดูครับคุณผู้ชมครับ ดูน่าทานมากนะครับ อร่อยครับ ผมว่าปลาแท้ด้วยที่สำคัญ ร้านนี้บอกได้เลยว่า ในวง นักชิมทั้งหลายนะครับหรือนักกินทั้งหลายตัวนักกินตัวยงบอกเลยมาทานนี่เยอะมากบอกเยอะมากนะครับเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ อร่อยครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณบริษัทตีเพชรอีซูเซลนะครับที่พามากินของอร่อยนะครับกับใหม่อีซูดีแม็กเหลือลิมิตพิชิตโลกครับ